สวัสดีค่ะ เราก็จะมาต่อกันด้วยการลบเลขฐาน 2 ฐาน 8 และฐาน 16 นะคะในสไลด์นี้ก็จะมี 3 ตัวอย่างเหมือนเดิมนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ ตัวอย่างการลบเลขฐาน 2 นะคะ เราจะตั้งโจทย์ขึ้นมานะคะ โจทย์ของเราคือ 1 1 0 0 1 1 0 2 ฐาน 2 นะคะ ลบด้วย 1 0 0 0 1 0 1 ฐาน 2 นะคะ เราก็จะมาตั้งโจทย์นะคะว่ามันจะได้คำตอบเป็นเท่าไหร่นะคะ1ลบ0หรือ0ลบ1ไม่ได้นะคะ0ก็ต้องไปยืมตัวข้างหน้ามานะคะ ก็จะเป็นบวก2นะคะ1ตัวนี้ก็จะเหลือ0นะคะ ในแต่ละฐานนะคะ ถ้าเรายืมเลขข้างหน้าตัวไหนนะคะ ถ้าสมมติว่าอยู่ในฐาน2เราก็จะบวก2ถ้าอยู่ในฐาน8เราจะบวก8นะคะ หรือถ้าอยู่ในฐาน16ก็จะบวก16นะคะ บวก2นะคะ ก็บวก2ลบ1ก็จะเหลือ1นะคะ ส่วน0ลบ0ตัวนี้นะคะ ก็จะเหลือ0นะคะ ต่อมา1ลบ1ก็เหลือ0นะคะ0ลบ0เหลือ0 0ลบ0เหลือ0 1ลบ0เหลือ1และ1ลบ1ก็เหลือ0นะคะ ถ้าตัวเลขไหนมันลบกันได้นะคะ ก็จับลบเลยนะคะ อันนี้ก็จะมีผิดเล็กน้อยนะคะตัวตรงที่0ลบ0ได้1นะคะ ก็ขออภัยด้วยค่ะ ดังนั้นการลบเลขฐาน2จะได้ผลลัพธ์คือ 0 1 0 0 0 1 1 ฐาน2นะคะ ต่อไปเราไปดูฐาน8กันเลยค่ะ ฐาน8นะคะ เราก็จะตั้งโจทย์เหมือนฐาน2นะคะ ก็คือ543ฐาน8ลบด้วย210ฐาน8นะคะ เราจะตั้ง543ไว้ข้างบนนะคะ แล้วก็210มาลบนะคะ3ลบ0เหลือ3นะคะ หรือ0ลบ3นะคะ ต่อมาจะเป็น4ลบ1นะคะ ก็เหลือ3 5ลบ2เหลือ3นะคะ ดังนั้นการลบเลขฐาน8จะได้ผลลัพธ์คือ333ฐาน8นะคะ อันนี้จะไม่มียืมนะคะ อันนี้จะเป็นการลบแบบลงตัว ต่อมานะคะจะเป็นการลบในเลขฐาน16นะคะในเลขฐาน16นะคะ ถ้าสมมติว่าตั้งแต่หมายเลข10ขึ้นไปเราจะแทนด้วยตัวภาษาอังกฤษนะคะ เผื่อเพื่อนๆคนไหนสงสัยหรืองงนะคะ เช่น e 87.35 ฐาน16ลบ a 34.12 ฐาน16นะคะ e ของเราก็คือ14นะคะ ส่วน a ของเราก็คือ10นะคะ เราก็จะมาตั้งโจทย์เหมือนเดิมเลยค่ะ5ลบ2เหลือ3 3ลบ1เหลือ2นะคะ7ลบ4เหลือ3 8ลบ3เหลือ5ส่วน14ลบ10หรือ e ลบ a เท่ากับ4นะคะ ดังนั้นการลบเลขฐาน16จะได้ผลลัพธ์คือ 453.23 ฐาน16นะคะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างเพียงเล็กน้อยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ไปสามารถไปลองทำกันได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ